Pas de soleil, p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 as de soleil.
สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสินพลจาก TorqueChannel นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับผมให้มาร่วมรีวิวรถรุ่นล่าสุดจากทาง เกรท วอลล์ นะครับผมกับเจ้า HAVAL JOLION นะครับผม โดยในรุ่นแรกนะครับผมที่ประกอบที่ประเทศไทยจะเป็น HAVAL H หก นะครับผมส่วนรุ่นนี้คือรุ่นที่สองนะครับที่ประกอบที่ประเทศไทยนะครับผมที่โรงงานที่จังหวัดระยองนะครับผมกับเจ้า HAVAL JOLION นะครับด้วยรูปลักษณ์และหน้าตาที่ดูตอบโจทย์การใช้งานที่สะดวกและคล่องตัวมากกว่านะครับผมโดยเป็นรถแบบไฮบริดนะครับผมซึ่งได้แพลตฟอร์มมาจาก HAVAL H หก นะครับผมซึ่งให้การตอบสนองในการขับขี่และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับของเจ้า HAVAL JOLION ครับผมว่ามีหน้าตาและส่วนแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมสำหรับเจ้า HAVAL JOLION นะครับผมมาด้วยหน้าตาที่ดูทันสมัยแล้วก็ล้ำยุคทีเดียวนะครับผมโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Star Matrix นะครับผมซึ่งเป็นสีเงินตัดสีดำนะครับผมพร้อมโลโก้ HAVAL ขนาดใหญ่นะครับตรงกลางซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดู สะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในระบบชุดไฟเนี่ยมากับชุดไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผมโดยมีทั้ง Daytime Running Light ในเส้นด้านบนนะครับผมถ่ายทอดลงมาสู่กันชนด้านล่างนะครับผมพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับผมส่วนไฟเลี้ยวนะครับจะไปอยู่บริเวณมุมแก้มทั้งสองฝั่งนะครับผมซึ่งเป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับผมซึ่งให้ความโดดเด่นแล้วก็ดูแปลกตาดีนะครับผม นอกจากนี้รูปทรงแล้วก็หน้าตาเนี่ยยังดูแบบ ตัดด้วยโครเมียมนะครับผมทำให้ดูมีความหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับเจ้า HAVAL JOLION นะครับผมถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดูดีเลยทีเดียวครับผม ในส่วนของด้านข้างของเจ้า HAVAL JOLION นะครับผมก็ถือว่ามีมิติความโดดเด่นขนาดรถ เอส ยู วี ขนาดกลางได้อย่างลงตัวนะครับผมดูมีความกว้างขวางแล้วก็ดูสปอร์ตลงตัวมากทีเดียวนะครับผมโดดเด่นด้วยล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็นล้อลายซีกนะครับผมตัดดำนะครับผมซึ่งให้ความสปอร์ตและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมอีกจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือบนหลังคาเป็นหลังคาซันรูฟแบบ panoramic นะครับผมซึ่งเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่นะครับผมปรับเลื่อนได้นะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดโปร่งให้กับผู้โดยสารด้านในนะครับผมถือว่าทำออกแบบมาได้ดูหรูหราและดูน่าใช้เลยทีเดียวนะครับผม ด้วยตัวถังนะครับผมที่มีความยาวถึง สี่จุดสี่ เมตรนะครับผมพร้อมกับความกว้างถึง หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็สูงถึง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับนอกจากนี้มีฐานล้อที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับผมซึ่งเป็นส่วนช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดกว้างขวางนะครับผมและตอบโจทย์ในเรื่องอรรถประโยชน์ในการใช้งานนะครับผมแต่ยังคงไว้ซึ่ง handling แล้วก็แพลตฟอร์มในการขับขี่ที่ลงตัวนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า HAVAL JOLION นะครับผม นอกจากนี้นะครับด้านข้างยังมีโลโก้ เอช อี วี ซึ่งบอกว่ามันเป็นรถไฮบริดนะครับผมซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับที่ใช้ในตัว HAVAL H หก นะครับผมยกมาอยู่ในรถคันนี้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบองศารอบทิศคันนะครับผมรวมถึงยังมีการเดิน โครเมียมนะครับผมตัดที่ตัวรถนะครับสายที่ดูลงตัวมากกว่าเดิมนะครับผมพร้อมกับโลโก้ Jolion ที่ด้านล่างนะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถนะครับ ซึ่งทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับโดดเด่นสะดุดตาด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมซึ่งมีการเล่นเส้นสายนะครับเป็นตัว C นะครับผมซึ่งถือว่ามีความเป็นโดดเด่นในรูปการดีไซน์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับโลโก้ HAVAL ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ Jolion ด้านล่างนะครับ นอกจากนี้ยังมี diffuser ด้านล่างนะครับ เป็นโครเมียมตัดดำนะครับผมซึ่งให้ความดูสปอร์ตแล้วก็ดูหราเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งทำออกแบบมาได้อย่างดูดีเลย นอกจากนี้นะครับผมยังมีสปอยเลอร์หลังนะครับผมมีการเล่นช่อง อากาศนะครับผมด้านบนทั้งสองฝั่งนะครับผมซึ่งมีการออกแบบดีไซน์ที่ดูโดดเด่นนะครับผมพร้อมไฟเบรกตัวที่สามก็มีมาให้ครับนอกจากนี้ยังมีครีบฉลามนะครับช่วยทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวรถ HAVAL JOLION คันนี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับส่วนของ ฝาท้ายข้างหลังนะครับผม เป็นแบบ manual นะครับผมไม่มีระบบไฟฟ้ามาให้เหมือนในตัว HAVAL เอช หก นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยครับเมื่อพับเบาะลงเนี่ยสามารถมีที่จุสัมภาระได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่ามีความจุค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผมในการประโยชน์ใช้สอยกับรถห้าที่นั่งขนาดนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดีนะครับผมสำหรับการใช้งานแล้วก็การขนสัมภาระนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีกล้องหลังให้อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ครบครันทีเดียวกับเจ้า HAVAL JOLION คันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่ครบครันเลยทีเดียวในการใช้งานนะครับ ในส่วนของภายในของเจ้า HAVAL JOLION นะครับผมซึ่งออกแบบภายในให้เป็นแบบมองได้ สามร้อยหกสิบ องศานะภายใต้แนวคิด Future Intelligent Cockpit นะครับผมโดยเน้นความกว้างขวางนะครับและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับการตกแต่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่น two-tone นะครับด้วยการเอาสีดำกับสีครีมนะครับผมมาตัดกันครับโดยมีเส้น pink gold เนี่ยเป็นตัวตัดแบ่งแยกระหว่างสองสีนะครับเพื่อเพื่อความโดดเด่นนะครับผมนอกจากนี้ยังมีสีโครมอีกต่างหากนะครับผมอีกสีหนึ่งในการตัดภายในนะครับผมและตัวในส่วนของเบาะเนี่ยโดดเด่นที่โลโก้ HAVAL ครับที่อยู่บริเวณตัวเบาะนะครับผมทั้งสี่ตำแหน่งนะครับผมซึ่งถือว่าทำออกแบบมาได้ดูโดดเด่นและดูสะดุดตาเลยทีเดียวและดูหรูหราวัสดุพื้นผิวที่ใช้นะครับผมในตัวรถคันนี้จะเป็น soft touch เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนโซลสีดำหรือสีขาวเนี่ยครับที่เราเห็นด้วยการตัด pink gold เนี่ยดูทำให้รถเนี่ยมีความโดดเด่นและหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมระบบการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเหมือนกับ เอช หก โดยทั้งหมดครับไม่ระบบความปลอดภัยต่างๆมีมาให้ทั้งหมดแน่นอนรวมถึงกล้องรอบคันนะครับระบบช่วยจอดอะไรทุกอย่างมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมพอดูจากการฟังก์ชันแล้วก็ อ่าตัวปุ่มต่างๆที่มีอยู่ในรถเนี่ยถึงมีให้หมดนะครับผมนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในตัวนี้จะมี panoramic sunroof มาให้อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่อยู่บนหลังคานะครับผมซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นเนี่ยนอกจากนี้ในตัวของเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับผม ซึ่งใช้เวลาทำงานก็ใช้การบิดหมุนเอานะครับซึ่งโดยแบ่งเป็น R N และ D นะครับผม ซึ่งก็ถือว่ามีความโดดเด่นทีเดียวนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีปุ่ม parking นะครับ เบรกมือมาให้แล้วก็ auto stop มาให้นะครับผมก็ถือว่ามีให้อย่างครบครันแต่ส่วนด้านขวาล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบช่วยเหลือเรื่องการขับขี่ไม่ว่าเป็นปรับไฟนะครับ ผมระบบ traction control แล้วก็ระบบ Hill Descent นะครับ เวลาลงเขาช่วยชะลอรถให้นะครับ ผมก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับ ผมด้วยการดีไซน์ที่ค่อนข้างดูโดดเด่นทีเดียว ในเบาะคู่หน้านะครับ ผม โดยฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบหกทิศทางนะครับ ส่วนในฝั่งด้านผู้โดยสารด้านซ้ายนะจะเป็นแบบปรับสี่ทิศทางนะครับ ผมซึ่งมีมาให้อีกด้วยนะครับ ผมนอกจากนี้นะครับ ผมยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ ผมอยู่ด้านบนนี้ <coughs> สำหรับการติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ ผมก็มีจุดให้เรามีที่เสียบได้อย่างสะดวกสบายและง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ถือว่าทำแบบมาได้อย่างดีทีเดียวแล้วดูลงตัวทีเดียวนะครับ ผม นอกจากนี้นะครับ ผมในส่วนของจอตรงกลางจะเป็นจอความละเอียดสูงนะขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับ รวมถึงจุกด้วยนะครับ ผมรวมถึงระบบ Navigation นะครับ ก็มีมาให้ด้วยที่ที่สามารถบอกตำแหน่ง Point of Interest ของร้านอาหารปั๊มน้ำมัน แล้วก็ห้างสินค้าได้นะครับ ผมผ่านตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับในตัวหน้าจอตรงกลางนะครับจะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ผมแสดงความละเอียดเกี่ยว pop-up การทำงานต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ ผมรวมถึงความเร็วรวมถึงระบบการใช้งานต่างๆนะครับ ผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันทีเดียวรวมถึงนอกจากนี้นะครับ ในช่วงที่ปลายหน้าหนาวอย่างนี้ตัว Haval Jolion นะครับ ผมก็จะมีระบบฟอกอากาศนะครับ ผมในชุดแอร์นะครับ ซึ่งกรองสามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ ผมซึ่งถือว่ามีในทั้ง เอช ซิก Good Cat และรถทุกรุ่นใน Great Wall นะครับ ผมก็จะมีระบบตัวนี้มาให้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังมี Wireless Charging อยู่ข้างในนี้นะครับ ผมให้อีกด้วยนะครับ ผมก็ถือว่ามีความหรูหราและก็ทันสมัยทีเดียว ถือว่าทำออกมาได้ครบครันในเรื่องการใช้งานเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมขุมพลังเป็นขุมพลังเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมทำงานพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งทำงานควบคู่กับเกียร์ ดี เอช ที นะครับผมแล้วซึ่งถือว่าเป็นการยกมาจาก Haval เอช ซิก นั่นเองนะครับในเรื่องแพลตฟอร์มและเครื่องยนต์นะครับผมซึ่งให้การตอบสนองเรื่องการขับขี่ที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับรวมถึงสมรรถนะการทำงานและความประหยัดเนี่ยถือว่าไม่ได้ด้อยเลยทีเดียว ยิ่งด้วยตัวถังรถที่มีขนาดเล็กลงอย่างเงี้ยยิ่งน่าจะตอบโจทย์เรื่องความประหยัดได้เป็นอย่างดีสำหรับเจ้า Haval Jolion คันนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้เห็นเรื่องรูปลักษณ์หรืออรรถประโยชน์ของเจ้า Haval Jolion แล้วนะครับผมว่ามีความโดดเด่นและความแตกต่างจากตัว Haval เอช ซิก แค่ไหนนะครับผมเนื้อตัวถังรถจะมีขนาดเล็กลงกว่า เอช ซิก นะครับผมแต่ด้วยสมรรถแพลตฟอร์มเครื่องยนต์หรือแพลตฟอร์มช่วงล่างนะครับผมที่นำมาจาก เอช ซิก เนี่ยถือว่าน่าจะตอบโจทย์การขับขี่ได้เป็นอย่างดียิ่งกว่าเดิมนะครับผมนอกจากนี้ Haval Jolion ยังเป็นรถไฮบริดนะครับผมซึ่งในตลาดรถไฮบริดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Cross ก็ดีครับหรือแม้กระทั่งรถตัวใหม่อย่าง Honda เอช อาร์ วี นะครับผมที่กำลังออกสู่ท้องตลาดก็หันมาใช้ขุมพลังเป็นขุมพลังไฮบริดเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าเป็นน่าจะเป็นที่สนใจของคนทั่วไปมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ที่เหมาะสมจริงๆตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของรถไฮบริดนะครับผมน่าจะตอบโจทย์ของผู้ใช้งานได้มากกว่าในเรื่องของการเดินทางแล้วก็เรื่องของระยะทางและความประหยัดนะครับผมซึ่งเครื่องบนไฮบริดน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานจริงในชั่วโมงนี้ได้ได้ง่ายกว่ารถไฟฟ้านะครับผมซึ่งรถไฟฟ้าอาจจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จเรื่องระยะเวลาในการหาจุดชาร์จแต่ละที่นะครับแต่รถไฮบริดเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนรถน้ำมันทั่วไปแต่ได้ความประหยัดมากขึ้นพร้อมกับเทคโนโลยีที่มีไม่ได้ด้อยกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก็ทำให้รถไฮบริดเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ของผู้คนได้ดียิ่งกว่านะครับผมรวมถึงเจ้า Jolion คันนี้นะครับผมซึ่งมีรูปลักษณ์และหน้าตาเนี่ยที่ครบครันในเรื่องการดีไซน์และการออกแบบที่ดูหรูหราและทันสมัยและรวมถึงความสปอร์ตในการขับขี่เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมแม้จะเป็นรถจากจีนกันบอกเลยว่างานประกอบและงานดีไซน์เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่ารถจากยุโรปหรือรถจากค่ายญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งทาง Jolion เนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ทางทีมงาน Torque Channel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวหน้าเราจะมารีวิวรถอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผมไว้พบกันครับ